สาธิตวิธีการลงแอปพลิเคชันนะฮะก็คือให้ลูกค้านะครับมาสแกนที่ สแกนลงแอปนะครับที่ตรงนี้นะ ดาวน์โหลดแอปนะฮะตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรืออ่า iOS นะครับดาวน์โหลดจากตรงนี้นะ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปในระบบแอปพลิเคชันนะฮะพอเข้าไปปุ๊บนะครับ เลื่อนไปด้านล่างสุดจะมีคำว่า sign up นะฮะให้ลูกค้า เข้าไปสมัครที่ sign up ก่อนนะฮะใช้อีเมลนะฮะของลูกค้านะครับที่ ใช้งานอยู่นะฮะเพราะว่าพอเวลาสมัครเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราเข้าไปที่อีเมลไปกดยืนยันนะฮะพอเรากดยืนยันเสร็จปุ๊บ ออกมากลับมาเข้าแอปนะครับ พอกลับเข้าแอปเสร็จปุ๊บนะฮะ อ่ามันจะให้ฟ้อง มาสแกนที่ข้างเครื่องตรงนี้นะครับ อ่ามันจะฟ้องให้เราสแกนข้างเครื่องตรงนี้นะฮะในแอปนะฮะให้เราสแกนอ่า บาร์โค้ดด้านบนนะฮะไม่ใช่ด้านล่างนะให้ดูด้วยฮะสแกนบาร์โค้ดด้านบนนะครับพอสแกนบาร์โค้ดด้านบนเสร็จปุ๊บนะครับลูกค้าเปิดเล่มนี้ เปิดเล่มนี้ขึ้นมานะครับ อ่าจะมี PIN code อยู่ตรงนี้นะ PIN code อยู่ด้านบนให้กรอก PIN code ตรงนี้ตามตามขั้นตอนต่อไปนะกรอก PIN code เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการเลือกประเทศนะเลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะ พอทำการเลือกประเทศประเทศไทยเสร็จปุ๊บนะครับแอปพลิเคชันเขาจะฟ้องให้เราเชื่อมต่อจาก Wi-Fi นะ ฟ้องให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ให้เราเอามือถือของเรานะฮะก่อนที่จะเชื่อมต่อนะครับให้เราเอามือถือของเรา เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเป็น สองจุด สี่ จี แล้วก็เปิดบลูทูธพร้อมกันนะ พอเรา เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ๊บเขาจะถามว่าเราจะคีย์ ในระบบแอปพลิเคชันจะถามว่าเราจะคีย์ Wi-Fi เองไหมหรือใช้ Wi-Fi เดียวกันกับ mobile นะฮะมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆย่อยๆอยู่ข้างล่างให้เราติ๊กว่าใช้ Wi-Fi เดียวกันกับ mobile นะฮะแล้วก็กรอกรหัส Wi-Fi เข้าไปเลยนะฮะพอกรอกเสร็จปุ๊บรอสักพักหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เขาจะเชื่อมต่อกันนะฮะตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับก็คือเชื่อมต่อจาก Wi-Fi เรียบร้อยนะฮะ แต่เบื้องต้นพอเวลาเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บเบื้องต้นถ้าอยู่ใกล้กับเครื่องมากนะฮะ เขาจะบังคับให้เราเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ นะพอเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บลูกค้าดูที่จุดสามจุดไข่ปลาด้านบนซ้ายมือนะกดเข้าไปนะครับจะมีคำว่าตั้งค่าเครื่องชาร์จนะฮะพอ กดตั้งค่าเครื่องชาร์จปุ๊บจะมีโหมดทั้งหมดเลยนะครับ อ่าโหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดอ่า auto start นะฮะก็คือมันจะเขียนว่า อ่าการจ่ายไฟฟ้าฟรีจริงๆไม่ใช่การจ่ายไฟฟ้าฟรีนะครับก็คือเป็นโหมดที่รถคันไหนทุกคันนะใช้ อ่า wall charge เครื่องนี้ได้ทั้งหมดนะโดยที่ไม่ต้องแตะการ์ดแล้วก็ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะฮะแต่ถ้าเราปิดโหมดแรกไปปุ๊บนะฮะมันจะกลายเป็นว่าเราจะต้องใช้การ์ดกับแอปพลิเคชันเท่านั้นในการสั่งการก็คือรถทั่วไปจะมาใช้ของเราไม่ได้นะครับบรรทัดลงมานะฮะจะเป็นการตั้งเวลาการชาร์จนะครับตั้งเวลาการชาร์จถ้าลูกค้าเปิดโหมดการตั้งเวลาการชาร์จโหมด auto start จะหยุดทันทีนะเนาะต้องดูให้ดีๆนะครับอ่าโหมดที่สองนะครับจะเป็นโหมด อ่า balance นะครับ balance phase นะ balance balance load นะสามารถปรับกระแสในการกินไฟได้นะฮะอ่าปรับขึ้นปรับลงได้นะครับอ่าเป็นการถนอมแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะโหมดที่สี่นะครับโหมดที่สี่เป็นโหมดการตั้งค่า อ่าโหมดที่สามเป็นการโหมดตั้งค่าค่าไฟนะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนจากอ่ายูโรนะฮะหัวข้อแรกให้เปลี่ยนจากยูโรยูโรนะครับเป็นไทยบาทพอเปลี่ยนเป็นไทยบาทปุ๊บให้ลูกค้าดูว่าหม้อของลูกค้าเป็นหม้ออะไรนะฮะถ้าเป็นหม้อจานหมุนก็หน่วยละสี่บาทนะครับตามการไฟฟ้ากำหนดเลยนะฮะหรือว่าเอาค่าไฟของลูกค้ามาหารดูนะฮะว่าเป็นหน่วยเท่าไหร่ลูกค้าก็ใส่ตามตามหน่วยนั้น แต่ถ้าเป็นร้านค้าที่จะต้องการขายไฟก็ใส่ตามหน่วยที่ที่ตัวเองต้องการได้เลยนะฮะมันจะมามันจะฟ้อง report ตรงนั้นเลยนะครับ อ่าโหมดสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นโหมดเชื่อมต่อก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะแล้วกลับไปที่หน้า dashboard นะฮะหน้า dashboard ก็จะแสดงผลตอนเวลาเราชาร์จนะครับ พอเราชาร์จปุ๊บเขาก็จะมีแสดงผลขึ้นมาเลยว่ากินกี่กิโลวัตต์นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราอยากจะรู้อ่า report ย้อนหลังนะครับ ให้เราปัดขวาตรงหน้า dashboard ได้เลยนะครับ ดูสามารถดูได้เป็นปีนะครับ เป็นเดือนเป็นวันนะครับ ในแอปพลิเคชันตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าติดปัญหาอะไรให้โทรแจ้งช่างได้เลยนะ